ถ้าเรื่องนี้จริงก็น่าเห็นใจ แฟนคลับเล่าสาเหตุแม่หมูพิมพ์ผกาอันฟอลนายและใบเฟิร์น ยังเป็นประเด็นที่ทำให้สงสัยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากแม่หมูพิมพ์ผกาอันฟอลโล่อินสตาแกรมของลูกชาย นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ยิ่งแม่หมูออกมาบอกว่าสงสัยน่าจะเป็นจากระบบ ซึ่งแม่ก็งงๆกับระบบอยู่ ยืนยันไม่ได้มีปัญหาอะไร แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์ทวิตจากแฟนคลับที่ออกมาเล่าถึงสาเหตุอันฟอลโล่ด้วย โดยได้บอกว่าจากที่เราติดตามนายมานะ แม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแกไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแต่ลูกชาย และลูกชายพอโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คน มีสังคมบ้าง แกก็แฮปปี้ มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดี และอายุก็มากขึ้น ทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลงานนายแทน แกก็อยู่บ้านเลี้ยงแคนตัสเป็นหลัก ช่วงที่อยู่ทำงานแรกๆ เคยไลฟ์บ่นว่าเหงา และบอกว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้า และแกก็ไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ไม่อยากออกกล้อง เข้าวัยทองแล้วด้วย มีคนแนะนำให้เลี้ยงสัตว์แก้เหงา ก็ไม่อยากเลี้ยง กลัวตายแล้วจะเสียใจ วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการลูก น้อยใจผู้จัดการแฟนลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วย ใครที่แกค่อนข้างสนิท คือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษา ใบเฟิร์นก็ดูเหมือนรับมือได้ เป็นคนมองอะไรในแง่บวก และมีวุฒิภาวะ คอยให้กำลังใจนาย นายก็คงเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบแฟนกับทีมงานด้วย ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ ก็ต้องจับมือกันผ่านไป ท่ามกลางหลายมุมมองก็เห็นแตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าเรื่องจริงก็น่าเห็นใจมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ